จากยุคไอน้ำถึงยุคปัญญาประดิษฐ์ บทสัมภาษณ์ของ Jensen Huang ซี อี โอ บริษัท NVIDIA พูดถึงวิวัฒนาการครั้งสำคัญของเทคโนโลยี ในงาน World Government Summit ปี สองพันยี่สิบสี่ Blue O'Clock Podcast episode ที่ หกสิบสี่ จากบทสัมภาษณ์ของ Jensen Huang ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ NVIDIA บริษัทผู้นำด้านการผลิตชิปประมวลผลกราฟิก หรือ จี พี ยู ในงาน World Government Summit ปี สองพันยี่สิบสี่ ของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่ได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับอนาคตอันใกล้นี้ของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ โดยเจนเซนบอกว่าพวกเรากำลังอยู่ในยุคของ Accelerated Computing ซึ่งเขาอธิบายว่า นี่คือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของวงการคอมพิวเตอร์ มันเทียบได้กับการเปลี่ยนแปลงจากยุคที่โลกนั้น ได้ใช้พลังงานไอน้ำ เปลี่ยนมาเป็นใช้พลังงานไฟฟ้า หรือเปลี่ยนจากยุคอุตสาหกรรมมาสู่ยุคดิจิตอลและยุคของอินเทอร์เน็ต โดยหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้เจ้าคำว่า Accelerated Computing มันคืออะไร ซึ่งจริงๆแล้วนั้นมันก็คือแนวคิดการใช้ฮาร์ดแวร์เฉพาะทาง ในการเร่งความเร็วของการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ เพราะแทนที่จะพึ่งพา ซี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกลางเพียงอย่างเดียวนั้น มันไม่พอแล้ว มันเป็นยุคเก่าไปแล้ว โดยให้เราลองนึกภาพว่าเจ้าคอมพิวเตอร์สมัยก่อนนั้น มันก็เหมือนกับคนที่ใช้มีดอเนกประสงค์ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งใช้หั่นผัก ใช้ขันน็อต ใช้ซ่อมรถ มันก็พอทำได้อยู่ แต่มันอาจจะไม่เร็วและไม่คล่องแคล่วเท่ากับเครื่องมือเฉพาะทาง แต่เจ้า Accelerated Computing นั้น มันเปรียบได้กับการมีชุดเครื่องมือพิเศษสำหรับการทำงานแต่ละอย่าง เช่นการใช้ จี พี ยู ในการประมวลผลกราฟิก ใช้ชิปสำหรับงาน เอ ไอ หรือใช้ เอ ซิก สำหรับขุดเหมืองบิตคอยน์โดยเฉพาะ ซึ่งมันจะสามารถทำการประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพกว่าเดิมมากๆ โดยหากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หกสิบ กว่าปีก่อน ตั้งแต่ตอนที่บริษัท ไอ บี เอ็ม เปิดตัวคอมพิวเตอร์เมนเฟรมรุ่นแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ได้แต่เอาพึ่งพาการประมวลผลจาก ซี พี ยู อย่างเดียวมาโดยตลอด แต่เจนเซ่นบอกว่าวันนี้แค่นั้นมันไม่พอแล้ว เพราะถ้าอยากได้คอมพิวเตอร์ที่ทำงานได้เร็วขึ้น ประหยัดพลังงานกว่าเดิม และคุ้มค่ามากกว่าเดิม เราจะต้องหันมาใช้ Accelerated Computing โดยในปัจจุบันองค์กรทั่วโลกกำลังทุ่มเงินกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสร้าง Data Center หรือสร้างศูนย์ข้อมูลยุคใหม่ ที่ขับเคลื่อนโดย Accelerated Computing และเจนเซ่นคาดว่า ภายใน สี่ถึงห้า ปีนับจากนี้ ตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า แต่อีกสิ่งที่เจนเซ่นเขาเน้นย้ำก็คือ พวกเราไม่ควรมองแค่ตัวเลขของศูนย์ข้อมูล Data ที่เพิ่มมากขึ้น แต่ต้องคิดถึงประสิทธิภาพที่ดีขึ้นของมันด้วย อย่างที่ NVIDIA เองนั้นก็สามารถเพิ่มความเร็วในการประมวลผลได้ถึง หนึ่ง ล้านเท่า ในช่วงเวลาเพียงแค่ สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นความก้าวหน้าที่สูงมาก และมันได้สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพที่จะเติบโตต่อไปในอนาคต นั่นหมายความว่า แม้ความต้องการในการประมวลผลจะมากขึ้น แต่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังงานหรือพื้นที่มากขึ้นเป็นหนึ่งล้านเท่าตามไปด้วย เพราะประสิทธิภาพที่ดีขึ้น จะช่วยให้เราทำงานได้มากกว่าเดิม ด้วยทรัพยากรที่เท่าเดิมหรือน้อยลงซะด้วยซ้ำ เพราะถ้าไม่มีการพัฒนาการประมวลผลให้ดียิ่งขึ้น การจะสร้างศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center เป็น สอง เท่านั้น นั่นหมายความว่าจะต้องเพิ่มคอมพิวเตอร์เป็น สอง เท่าด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งมันใช้ทุนมหาศาล และใช้พื้นที่อย่างมหาศาลเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้น Accelerated Computing ยังช่วยขับเคลื่อน เอ ไอ ยุคใหม่ ที่เรียกว่า Generative AI ซึ่งพวกมันสามารถสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความ วาดภาพ แต่งเพลง โดยอาศัยการเรียนรู้จากผลงานนับล้านชิ้นที่มีอยู่ป้อนเข้าไปให้มัน และอีกเรื่องสำคัญที่เจนเซ่นเน้นย้ำก็คือ การทำให้ เอ ไอ นั้นเป็นประชาธิปไตย ซึ่งหมายความว่าทุกคนควรมีสิทธิ์และโอกาสที่จะเข้าถึง เรียนรู้ และใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศใดหรือภูมิภาคใดก็ตามบนโลกใบนี้ และเพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริง ในแต่ละประเทศก็ควรลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ ให้แข็งแกร่ง ลงทุนด้าน Infrastructure ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และ Cloud Computing รวมถึงสนับสนุนการเรียนรู้และการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในทุกภาคส่วน ตั้งแต่ภาครัฐ ภาคเอกชน วงการการศึกษา ไปจนถึงระดับปัจเจกบุคคล ซึ่งอันที่จริงแล้ว เอ ไอ นั้นมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความสามารถด้านภาษาเพียงอย่างเดียว แต่มันยังสามารถใช้ได้กับอีกหลากหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นชีววิทยา เภสัชกรรม พลังงาน อุตสาหกรรมการผลิต เกษตรกรรม หรือแม้แต่หุ่นยนต์และยานยนต์ไร้คนขับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความก้าวหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ทุกวัน และการที่จะทำให้ เอ ไอ เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ จะช่วยให้ทุกคนนั้นได้ประโยชน์จากความก้าวหน้าเหล่านี้อย่างทั่วถึง และอีกแนวคิดที่สำคัญที่เจนเซ่นเน้นย้ำก็คือเรื่องของ Sovereign เอ ไอ หรืออธิปไตยของ เอ ไอ ซึ่งมันหมายถึงการที่แต่ละประเทศสามารถพัฒนาขีดความสามารถของ เอ ไอ ของตนเองให้แข็งแกร่ง สอดคล้องกับวัฒนธรรมของตนเอง สอดคล้องกับความต้องการของประเทศและค่านิยมของประเทศนั้นๆ โดยเขาชี้ให้เห็นในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาว่าเกือบทุกประเทศต่างตื่นตัวและเห็นความสำคัญของ เอ ไอ มากยิ่งขึ้น จากเดิมนั้นที่อาจจะรู้สึกว่า เอ ไอ มันเป็นเรื่องไกลตัว มันใหญ่เกินไป หรือเป็นเรื่องเฉพาะของประเทศมหาอำนาจ แต่ตอนนี้หลายประเทศกลับมองว่า พวกเขาต้องหาทางนำ เอ ไอ มาปรับใช้ และสร้างประโยชน์ให้กับประเทศของตนเองให้ได้ ซึ่งเจนเซ่นบอกว่า ทุกประเทศต้องเป็นเจ้าของของข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์ของตนเอง ที่มีการสะท้อนถึงวัฒนธรรม สังคม ประวัติศาสตร์ สามัญสำนึก และภูมิปัญญาของประชาชนภายในประเทศ คุณไม่ควรปล่อยให้ใครมากำหนดสิ่งนี้แทนประเทศของคุณ โดยในทางปฏิบัติการสร้างอธิปไตย เอ ไอ นั้น อาจเริ่มต้นจากการรวบรวมและพัฒนาชุดข้อมูลในภาษาท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นข้อความ เสียง หรือภาพ เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการฝึกฝนแบบจำลองของ เอ ไอ ให้รู้จักภาษา เข้าใจวัฒนธรรม และสามารถตอบสนองต่อบริบทเฉพาะของแต่ละประเทศได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งเราก็สามารถดูตัวอย่างได้จากซาอุดิอาระเบีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ที่ต่างก็พยายามพัฒนาจำลองภาษาอาหรับขนาดใหญ่เป็นของตนเอง และนอกจากนี้ การสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบนิเวศด้าน เอ ไอ ในแต่ละประเทศ ตั้งแต่การวิจัย การศึกษา ไปจนถึงอุตสาหกรรม ผ่านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน และพัฒนาบุคลากรในสาขาที่เกี่ยวข้อง ก็จะช่วยในการวางรากฐานที่สำคัญสำหรับการพัฒนา เอ ไอ อธิปไตยในระยะยาวของประเทศ ซึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่ Jensen Huang เน้นย้ำก็คือ ความจำเป็นเร่งด่วนในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน หรือ Infrastructure ด้าน เอ ไอ ของแต่ละประเทศ โดยเจนเซ่นบอกว่า สิ่งแรกที่ประเทศของคุณต้องทำก็คือ การสร้าง Infrastructure การสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการผลิตอาหาร คุณก็ต้องสร้างฟาร์ม ถ้าคุณต้องการผลิตพลังงาน คุณก็ต้องสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ถ้าคุณต้องการใช้ประโยชน์จากข้อมูลดิจิทัล คุณก็ต้องมีอินเทอร์เน็ต แล้วถ้าคุณต้องการสร้างสรรค์และใช้งาน เอ ไอ ล่ะ คุณก็ต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ เอ ไอ โดยเฉพาะนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้ยากหรือแพงอย่างที่หลายคนเข้าใจ มันเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์ที่คุณสามารถหาซื้อมาได้ในท้องตลาด และมีผู้เชี่ยวชาญในเกือบทุกประเทศ ที่พร้อมจะช่วยติดตั้งและดูแลระบบให้ โดยเขาชี้ให้เห็นว่าการมีโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสม จะเป็นตัวเร่งให้เกิดการพัฒนาและการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในด้านต่างๆ ตั้งแต่ด้านภาษา ชีววิทยา วิทยาศาสตร์กายภาพ การผลิต ไปจนถึงเกษตรกรรม หรือแม้กระทั่งเมืองอัจฉริยะ ซึ่งล้วนมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ซึ่งถ้าคุณสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ดี คุณจะปลดปล่อยศักยภาพของนักวิจัยและผู้ประกอบการภายในประเทศ ให้สามารถพัฒนาและใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้อย่างเต็มที่ในแทบทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนา เขาแนะนำว่าให้เริ่มต้นจากการสร้างโครงสร้างพื้นฐานก่อน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างศูนย์ข้อมูล ระบบคลาวด์ และเครือข่ายความเร็วสูงที่เชื่อมต่อกัน ควบคู่ไปกับการพัฒนาบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ และส่งเสริมความร่วมมือภาคเอกชนและสถาบันการศึกษา โดยทั้งหมดนี้จะเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้ประเทศต่างๆนั้น สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรม เอ ไอ ที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของตนเองได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่รอรับเทคโนโลยีจากประเทศอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตาม เจนเซ่นนั้นเขาก็เน้นย้ำว่า อธิปไตยของ เอ ไอ นั้นไม่ได้แปลว่าจะต้องปิดกั้นตัวเองและไม่ร่วมมือกับใครเลย ท่ามกลางโลกที่เชื่อมโยงกันแบบทุกวันนี้ โดยความร่วมมือระหว่างประเทศนั้นยังคงมีความสำคัญอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมาตรฐานสากล เรื่องของจริยธรรม และการกำกับดูแล เอ ไอ ที่ควรพึงกระทำร่วมกัน แต่จุดมุ่งหมายสูงสุดก็ควรอยู่ที่การเสริมสร้างศักยภาพของชาติ ให้สามารถนำ เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ได้อย่างชาญฉลาด เหมาะสมกับจุดแข็งของประเทศ และความต้องการของประเทศโดยเฉพาะ มากกว่าที่จะต้องพึ่งพิงหรือคล้อยตามประเทศอื่นๆเพียงอย่างเดียว และแม้ว่าทาง Jensen Huang เองนั้นเขาจะเชื่อมั่นในศักยภาพของ เอ ไอ และสนับสนุนให้ทุกคนเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากมัน แต่เขาก็เตือนด้วยว่า เราจำเป็นจะต้องนำ เอ ไอ มาใช้อย่างระมัดระวัง และใช้อย่างมีความรับผิดชอบ เช่นเดียวกับเทคโนโลยีอื่นๆที่ผ่านมา โดยเจนเซ่นเขาได้ยกตัวอย่างว่า เทคโนโลยีอย่างเครื่องบินที่เขาใช้บินมาที่งานนี้ หรือรถยนต์ที่เราใช้กันแทบทุกวัน หรือจะเป็นระบบการผลิตภายในโรงงาน หรือแม้แต่ยารักษาโรค ต่างก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลอย่างเข้มงวด เพื่อให้แน่ใจว่าจะถูกนำมาใช้อย่างปลอดภัยและเหมาะสมกับมนุษย์ โดยกฎระเบียบเหล่านั้นจำเป็นจะต้องขยายขอบเขต และปรับให้เข้ากับยุคของ เอ ไอ ด้วย เพราะ เอ ไอ จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์และบริการในหลากหลายอุตสาหกรรม มันไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีที่แยกตัวออกมาจากอุตสาหกรรมอื่นๆ แต่มันจะเข้าไปแฝงในทุกๆอุตสาหกรรม แต่อย่างไรก็ตาม Jensen Huang เขาก็บอกว่า ในขณะที่เรากำลังพัฒนากรอบการกำกับดูแล เอ ไอ นั้น เราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้กฎเกณฑ์เข้มงวดจนเกินไป จนไปขัดขวางการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ เพราะมันอาจจะมีบางฝ่ายที่พยายามสร้างความหวาดกลัวต่อ เอ ไอ ว่าเป็นสิ่งที่อันตรายเกินกว่าที่จะควบคุมได้ ทำให้คนที่ได้ยินนั้นไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือพัฒนา เอ ไอ กันเอง ซึ่งมันเป็นการสร้างความเข้าใจผิดต่อสังคม เพราะเราทุกคนควรส่งเสริมให้ทุกประเทศได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาและการใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ อย่างทั่วถึง ไม่ใช่การผูกขาดโดยใครไม่กี่ราย เราจะต้องมีการให้ความรู้ สร้างโอกาส เปิดเผยข้อมูล และกำหนดมาตรฐานจริยธรรมกันอย่างโปร่งใส เพื่อให้ทุกฝ่ายมั่นใจว่า เอ ไอ จะถูกนำมาใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดของสังคม ไม่ใช่แค่เพื่อผลประโยชน์ของใครบางคน ซึ่งเจนเซ่นเขาก็ฝากให้เราตระหนักเอาไว้ว่า การพัฒนา เอ ไอ ที่ดีนั้น ไม่ใช่แค่การสร้างเทคโนโลยีที่เก่งและฉลาดเพียงอย่างเดียว แต่จำเป็นจะต้องฝังคุณธรรม จริยธรรม และความห่วงใยต่อผลกระทบในวงกว้างเอาไว้ด้วย ผ่านการสร้างกลไกที่เหมาะสมในการกำกับดูแล เอ ไอ เพื่อประโยชน์สูงสุดของมวลมนุษยชาติ ซึ่งในปัจจุบันก็มี เอ ไอ ที่เป็นแบบ Open Source ที่มีความโปร่งใส ทุกคนสามารถตรวจสอบได้ และสามารถเข้าไปช่วยพัฒนาต่อยอดมันได้ และทางหน่วยประมวลผล จี พี ยู ของ NVIDIA นั้น คุณก็สามารถนำไปใช้กับแพลตฟอร์มใดก็ได้ จะใช้กับการประมวลผลเจ้าใดก็ได้ เพราะไม่มีการปิดกั้น และเมื่อทางเจนเซ่นถูกถามถึงทักษะที่สำคัญที่สุดสำหรับคนรุ่นใหม่ในยุคของ เอ ไอ ทางเขาก็ได้ให้คำตอบที่อาจจะฟังดูแล้วตรงข้ามกับความรู้สึกของคนหลายคนในช่วง สิบถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมา ที่เกือบทุกคนที่จะขึ้นมาพูดบนเวทีแบบนี้ มักจะพูดกันว่าให้ลูกๆหลานๆของเราเรียนสาขา Computer Science หรือสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ต้องรู้จักเขียนโปรแกรมเป็น แต่ในขณะที่ตัวของเขานั้นกลับคิดว่ามันตรงกันข้ามเลย เพราะหน้าที่ของเขาและ NVIDIA นั้น คือการสร้างเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานได้ง่าย ง่ายจนไม่จำเป็นจะต้องเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์เป็น ซึ่งทุกคนก็สามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้ด้วยภาษามนุษย์ธรรมดาธรรมดาทั่วไป ที่ใช้พูดกันอยู่ทุกวันได้ นั่นคือเป้าหมายที่แท้จริงของ เอ ไอ เพื่อให้ทุกคนกลายเป็น Developer เป็นนักพัฒนาได้ในที่สุด โดยเจนเซนชี้ให้เห็นว่า ปัจจุบันนั้น เราอยู่ในจุดเปลี่ยนผ่านสำคัญของประวัติศาสตร์ เพราะเป็นครั้งแรกที่ช่องว่างระหว่างเทคโนโลยีระหว่างผู้เชี่ยวชาญกับคนทั่วไป แทบจะถูกลบล้างจนเป็นศูนย์ เพราะใครๆก็สามารถเป็น Developer เป็นโปรแกรมเมอร์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยความก้าวหน้าของ เอ ไอ ที่ทำให้ทุกคนสามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้ตามต้องการ เพื่อช่วยในการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน หรือแม้แต่ช่วยในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ได้อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกใบนี้ ซึ่งนี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากที่ทุกคนต้องตระหนักว่า อำนาจในการเข้าถึงและการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีกำลังจะถูกรีเซ็ตใหม่ ที่ทุกคนมีความสามารถเท่าเทียมกัน ซึ่งคนที่เข้าใจปัญหาเฉพาะด้านในสาขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในสาขาชีววิทยา การศึกษา การผลิต หรือการเกษตร พวกเขาจะสามารถใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ เพื่อช่วยสร้างสรรค์วิธีการแก้ไขปัญหา หรือพัฒนางานของตนเองได้อย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อน โดยไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญด้าน ไอ ที อีกต่อไป แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าทักษะด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์หรือการเขียนโปรแกรมนั้นจะกลายเป็นเรื่องที่ไร้ค่า โดยเจนเซ่นเขาได้ย้ำว่าพวกเขายังคงมีความสำคัญอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่จะมาพัฒนาเทคโนโลยีด้าน เอ ไอ และเครื่องมือต่างๆให้ใช้งานได้ง่าย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ ความสามารถในการคิดเชิงคำนวณ ซึ่งมันเป็นการผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ เข้ากับวิธีการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และมีตรรกะของคอมพิวเตอร์ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่าย ผ่านการแยกย่อยเป็นส่วนๆ การหารูปแบบหรือความสัมพันธ์ การสร้างอัลกอริทึม หรือกระบวนการการทำงานที่ชัดเจน และการประเมินผลลัพธ์อย่างเป็นระบบ ซึ่งถ้าเรามีความคิดเชิงคำนวณเป็นพื้นฐานแล้ว เราก็จะสามารถออกแบบวิธีการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้อย่างชาญฉลาด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ที่แม้จะไม่ได้เขียนโค้ดเองสักบรรทัดเดียวก็ตามที และนั่นจะเป็นทักษะที่สำคัญที่ทำให้เรานั้น สามารถสร้างคุณค่าที่โดดเด่นในยุคนี้ได้อย่างแท้จริง โดยจากมุมมองของ Jensen Huang เราก็จะเห็นได้ว่า ทักษะที่จำเป็นในโลกที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ นั้น ไม่ได้มีเพียงแค่การเขียนโปรแกรมเท่านั้น แต่ต้องอาศัยความสามารถในการบูรณาการความรู้เชิงลึกในแต่ละสาขา เข้ากับวิธีคิดและการทำงานแบบใหม่ ที่ผสานพลังของมนุษย์และ เอ ไอ เข้าด้วยกัน เพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรมที่สามารถสร้างผลกระทบได้ในวงกว้าง ได้อย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งถ้าหากเราเปิดใจและปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ อย่างชาญฉลาด มันจะไม่เพียงแต่ทำให้เรากลายเป็นผู้ตามทันโลกเท่านั้น แต่มันจะส่งผลให้เรานั้นสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ และสร้างโลกในแบบที่เราต้องการได้ด้วยตนเอง นั่นคือสาระสำคัญที่ Jensen Huang ซี อี โอ ของ NVIDIA ต้องการจะบอกกับเราทุกคน ในฐานะหนึ่งในผู้บุกเบิกวงการ เอ ไอ ระดับโลก และนี่ก็คือการสัมภาษณ์ Jensen Huang ซี อี โอ และผู้ก่อตั้ง NVIDIA ในงาน World Government Summit ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วพบกันใน episode ต่อไปครับ